ໄລ່ແບ້ອອກນາເນາະ ໄປລ້ຽງຢູ່ນາ ມື້ທຳອິດກໍຢາກຍາກແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອງມື້
ມື້ທີສອງເນາະ ວານນີ້ແຮ່ງຍາກກວ່ານີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ວ່າໄຄຢູ່ ວານນີ້ແຮ່ງແກ່ຄໍເອົາ ມັນກໍບໍ່ທັນຄຸ້ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຄີຍກິນແຕ່ຢູ່ແຖວບໍລິເວນເຮືອນ ສວນແຖວລຸ່ມ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສອງເນາະສາວ ວານນີ້ອອກຕອນບ່າຍ 2 ໂມງເນາະ. ໄລ່ແບ້ອອກໄປລ້ຽງຢູ່ນາ ຫຍ້າກໍຫຼາຍເດ້ ກັບທີມງານເຖົ້າເສົາຫົວງອນເນາະ. ເໜັບໃນເດ້ ເສື້ອວ່າບັກໃຫຍ່. ອີກະລົງໃຫຍ່ຢາກພະຍົດເນາະສາວ ດຶງແມ່ແລ່ນວານ ໂອ້
ລູກມັນກໍພະຍົດຄືກັນ
ເນາະ. ແບ້ 32 ໂຕເນາະ ຖ້າແມ່ນບໍ່ຕາຍກໍ 40 ພຸ້ນແຫຼະເນາະສາວ. ມັນຕາຍເຈັບທ້ອງຫວ່າງຊ່ວງຍາມຝົນນີ້.
ໄປແມ່.
ຖືວ່າຮອດນາແລ້ວເນາະ ຮອດຜາຍແລ້ວ ຕອນນີ້ກຳລັງພາກັນຍ່າງຂຶ້ນເນາະ ຍ່າງຊິໄປກິນຫຍ້າແຖວໜ້າຖຽງພຸ້ນແຫຼະ ແບ້ກໍໄດ້. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ຊ້ຳກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ແຕ່ແມ່ນົກກໍຊິບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນຕັດເອົາ ແມ່ນົກກໍຊິເບິ່ງນ້ອງໂຊກຄຳ ເພາະວ່າເອື້ອຍແຄດ ເອື້ອຍນາຕາລີບໍ່ໄດ້ອອກມາເນາະ. ເອື້ອຍແຄດກໍໄປປັ່ນເຂົ້າເນາະ ສາວແຄດກໍໄປປັ່ນເຂົ້ານຳບ່າວວິກ ຍ່າງມາໄວ້ໄອ້ສາວ. ເອົາ ຮີບຍ່າງ ຮີບຍ່າງ ເມື່ອຍຫຼາຍ ເພື່ອຊິຮອດ ອອກກຳລັງກາຍຂະໜາດເນາະ ສອງມື້.
ฮอดเถียงนี่ ฮอดหน้าเถียงแล้ว ให้เพิ่นกินแถวนี้เนาะ กำลังสิเฮ็ดอัน เจ๊เย็นเพิ่นกินอันอิหยัง หมกไก่ แม่นางโมนาเนาะ น้องไผ่เพิ่นสิเฮ็ดก้อยกุ้ง ก้อยปลาซิวเพิ่นว่า อาหารบ้านเฮา ปลาในหนองเนาะ แม่นกกะยำบักหุ่ง หากันแล้วหน่วยหนึ่ง ยังอีกหน่วยหนึ่ง บักสว่าง บักสว่าง ตำบักสว่าง กินเนาะสาว คือบักหุ่ง <laughs> พี่น้องฝั่งไทย FC ฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นมะละกอเนาะ ตำส้มมื้อนี้ ก้อยกุ้ง ปิ้งปลา ปิ้งหยังพู้นแหละ แถวหลุมพู้น เป็นจั่งใด ทีมงานปิ้งปลาสุกแล้วบ่
อยากลงไปเหี่ยว
เออ กำลัง ปลาของหนึ่ง
ได้ปลาของหนึ่งเพิ่นว่า
ใส่มะกอกบ่หรือมะนาว
มะกอกแหล้วมันจั่งแซ่บ
มะนาวก็ใส่นำ
ไล่แบ้มาเลี้ยงอยู่นามื้อนี้ก็ได้ ค่อยลงลูก ค่อยลง ย่านตกเถียง โอ้ย ไผสิเห็นผู้ไปแล้วบ่ จับเอากัน เด็กน้อยก็ ลูกหลานก็สามสี่คนพู้นเนาะ จีน่า โมนา ตามน น้องโชคคำก็นอนเนาะ บ่แล้วเจ้าก็เข้าไปเบิ่งตัวเองเลยในช่องนี่ เห็นแล้วแหละ
ของเพิ่นบ่เอามามี
หน้าดำมาหนุกเลย
บ่ดำเลย ยามไฮ่ยามนา แล้วข้าวแล้วน้ำก็งามขาวขึ้นแล้วแหละ
มาแม่มาเบิ่งวิธีอันก้อยกุ้งนี่นะ
อ้าว ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดเนี่ย เพิ่นใส่หยังแหน่เนาะ กุ้งและซิวเนาะ ปนกัน
ยับเข้า
เอาอูมามิใส่ก่อน
อูมามิ ผงนัวขาดบ่ได้เนาะ
ใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ผมเบิดเลย ผมหล่นเลย
ใส่หลายผมเลอะผมหล่น
เออ พูนข้าวคั่วพูนทางนั้น
เนาะ เผ็ด ใส่หลายบ่ เนาะ
เพราะอันมีเผ็ดดิบนำเด้ ย่านว่าผู้อยากกัด
เผ็ดดิบเนาะ
ปาดบักนาวใส่ในเด้อเถอะ
ขั่วใหม่ๆ หอม แม่ใหญ่ขั่วหากะแล้ว
ซะก่อน
มาขั่วแล้วแล้วก็นอนเนาะ
อาทิตย์หน้าแหละ ชวนไอ้แป้งกินอยู่หนอง
มะกอกใส่ จังนัว
อาทิตย์หน้านะ ว่างอยู่ อาทิตย์นี้มื้ออื่นนี้เราก็ไปเวียกนี่
หน้าเอามองเอาไปแต่เช้าเลย
อาทิตย์หน้ายังว่าสิพากันจูบหนองมื้อใดสิจูบ
โอ้ย น้ำยังหลายอีหลีนี่
โอ้ย จูบน่ะบ่เกิน 2 มื้อนะ คันใส่หัวพญานาคนะ
โอ้ ไหนน้ำมันง่าย
ติงโท
ทำเกาะใส่หลายๆ จังแซ่บจังนัว
แซ่บแหละ
จงมีตำหุ่งเด้อ
ยังอยู่
น้ำปลาร้าใส่ลงไป
นาวนาว
อันนี้ก็ผักหอมเนาะแม่ใหญ่ออกมาปลอดสารพิษเพิ่นปลูกหักยังบ่ได้ใหญ่เท่าของข่อยของข่อยใหญ่กว่านี้ จนได้ลกขายมื้อก่อน ไปขายผักหอมมื้อวันค้านพี่น้องเอ้ยแม่นกก็ได้ 250บาทพอได้เงินซื้อนม
พอพ่อถามมันสิสมโพด มันสิสมโพด
ยังมาหนึ่งเนาะยังมาหนึ่งเนาะ มีส้มเนาะ
เพราะยังมันสมโพด
แค่นั้นนี่
พะล้นแล้วเนาะ
เซฟได้นี่เซฟมาแต่ท่าแขกพุ่นน่ะ
เออ พิษหน้าก็สิเมื่อเวียงจันทน์ตัว
เมื่อยังเวียงจันทน์
เอ้าอยู่เมื่ออยู่ตะแคกก็ได้เมื่ออยู่ตะแคก
ไปบุญ บ่
สิเมื่อเวียงจันทน์
ไปเที่ยวบ่
อย่าไปไกลเลยลูก
ใส่มือสะลาวแล้วเนาะใส่ถุงยางเพิ่นว่า
มันจังเข้าเนื้อเข้าหนังเด้
เข้าเนื้อเข้าหนัง แซ่บโลดแม่นบ่
แซ่บ ปลาเด็กลงไป
เออ
ปลาเด็กกับ
ซอยหอมเด้ถ้าเจเย็นผัดอยู่ผูกเคียง
ปลาเด็กกับปลาเด็กเมนุกเนาะเฮ็ดอีกเนาะ
ป้าแต่เมนุกเฮ็ดเองเนาะนี่เนาะ
<laughs>
ถ้าอยากมาสั่งน้ำเมนุกเด้อ
ปลาเด็กปลาหนง
เฮ้ยบ่ท้อง
เอามามีด
ไม่ใช่มีดนะคือว่า พู้น มีด
เมนกนี่เป็นคนซื่อสัตย์เด้อ
หือ <laughs> เพราะว่าซื่อสัตย์บ่ <laughs> เออซอยจะดีเลยเอ้าเพิ่นว่า
อืม เอาแบบ
กินแบบลูกทุ่งบ้านนาเด้
ธรรม ธรรมชาติธรรมศาสตร์เนาะ
เซฟก็มาแต่บ้านเนินหินกับมาแต่ท่าแขกพุ่นน่ะ <laughs> สองคนนี่
เฮากะถาเขากันเนาะ
คิดหน้าเขากระโจมตัวไปเวียงจันทน์ตัว
เออ เออ
อืม
สิแป้นทำความสะอาดเดินอันย่นบ่หรือว่า อันแถว
เดินทัดหลวงเด้หางกันแล้วกินนี่เด้
ธาตุหลวงแล้วแหละ <laughs> เก็บถุงยาง
เออเก็บถุงยางเขากระโจมตัว
มีแมงตับเต่า
เออ บ่ มาถึงว่า โอ้ยน้ำลายแตกแล้วเนาะแนมเห็นกันนะ แบ่งขัวน้ำผู้จะกินขัวผู้จะกินดิบก็
เอาซิมซิมซิมเอาซิมมึงดู
บ่ได้ซิมเรือหนก
อืม ก็บ่ให้ข้อยชิมเอาตัวกุ้งซะปลาซิวเห็นว่ากะ
ซิมน้ำมันน่ะนะ อืม
ข้อยกินอยู่กุ้งปลาซิวข้อยบ่ได้ค่อยกิน
ซิมน้ำมันน่ะนะหน่อย
เห็นว่ากะอื้อ
หน่อยซิมน้ำมันน่ะ
เจ้าหาชิมไหมเท่า
ก้อยแล้วก็ขัว
เอามาเพิ่ม
ได้เลยคันนี้อย่าเพิ่มเนาะไปแล้วพอ
เอาพ่อซะ
อืม
พ่อแล้วก็พ่อตัก
บ่
ใส่ถ้วยนั่น
เบิ่งดูส้มเด้
แซ่บๆส้มเนาะ
อืมข้าวเท่า ข้าวนี้ส้มได้แล้ว
เอาถ้วยออก
ส้มแล้ว
เอาถ้วยออกแล้วก็ขั่ว
บ่ใช่นี่บ่
อืมบ่พอแล้ว
เอาหยัง
แซ่บๆแบ่งออกแล้วเราจั่งเอาไปขั่วข้าหม้อเลยเด้
เทน้ำออก เอาขั่วข้ามออก
อืม
ตักเอาแม่
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่เออสมาชิก
แม่งตับเต่าเนี่ยอย่าตักออกเด้อให้เขาไปขั่ว
สมาชิก อยู่ไร่อยู่นาเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นมาตัดข้าวซ้ำมื้อสุดท้าย แต่ว่าแม่นกก็บ่ได้ทันขึ้นไปอั่นถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะเผาเด็กน้อย
พ่อเลยตัวดิบนะยังไม่เคยกินได้
พญะลาเย็น
เพราะว่าเลยตัวดิบนะยังวะเอาไปขั่วไล่กว่าชุบ
ปาติงโท
เอา
คัก
พญะลายได้อยาลุมกับพญะลายอยู่พุ่น
ๆอืม
นี่
มาจึงโท แม่น้องใจเนาะสาวเย็น เพิ่นตำบักหุ่งขนาดเลยตำบักพริกจนโคกสิแตกโคกหยาบแท้บ่บักพริกเขานะฮะ
หยาบได้เนาะ
เออ
เอามาเถานะ
อ้าว มื้อนี้พากันมากินข้าวป่าเนาะแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นก็ออกมา น้องไผ่ก็ออกมาเบิดซองนี่ ทีมโททีมงาน
น้อยใช่มันอาคาใช่ไหม
เออทีมงานตัดเข่าเนาะพอน้องโศกคำกับ ระบ่าวมาสอย
เสื้อใหม่
แค่บางๆนอน
ทีนี้บ่
เนาะก้อยกุ้งก้อยซิวฮะเนาะ
อันนี้คือบอกอันนี้99,000
อ่ะก็แม่น่ะ99,000
ขาดยัง
แถวนั้นเนาะ
ผสมบ่
เด่นอ่ะกะปิ
ประกอก ตำบักฮุง ตัวขัวซุกเนาะนี่ก็ ซุปเฮ็ดบดพี่น้องซุปเฮ็ดบด เป็นได้แซ่บบ่กินให้เบิ่งแหน่
อาหารบ้านเฮา
มามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันชั่วโมง
โดยสมมูใช่มันใหญ่เนี่ย
มามากินข้าวนำกัน เดี๋ยวแม่นกขอโตวกินข้าวกันเด้อพี่น้องมาเนี่ย
เตาหุ่งวะ
มาโชค โชค สบายดีพี่น้อง ข่อยคือพ่อใหญ่ขันเทพเด้อนี่เด้อ กำลังฟาดเข่าได้ดีย้อนยุค เอาแบบสมัยโบราณ แต่พอแต่แม่น่ะแม่นพอซะน้อยแล้วก็ได้แล้วบ่ดอนแล้วมีน่ะ
ปฏิเสธก็แห้งเลย เมื่อเกียมาเฮาเห็นที่อยู่บ้านหลายตู้
มันนั่งสิ นี่เป็นไงใจมัน
เอาเลย แล้วหาเงินแล้วบอก
ไป
นะ
ยัง
พอเราจะบ่เมื่อ
เรามาเอาอันอิหยังแล้วอันนี้ เราเอาหลุด
ขึ้นมา มาไหน มาไหน
โอ้
ไปนั่งไปนั่งไป บอก มีอ่อนร่วมนาน ร่วมกัน
มาฮอดนี่แม่นกก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส่องครอบครัวน้องโชกคำนี่เด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย